ครับเกิดอุบัติเหตุนะครับบริเวณนี้เอา10 ล้อนะไฟไหม้ โอ้โห เห็นไหม ตัดไปเรื่อยๆไม่เป็นไรผมพยายามให้ มองชัดกันนะ ชนกับคันนี้หรือเปล่า คันนี้มาช่วยเบรกนี่ เกิดอุบัติเหตุนะครับรถ10 ล้อยางระเบิดแล้วก็ทำให้ ติดไฟอยู่ข้างล่าง มีควันออกมา บรรทุกส้มนะครับส้มผลไม้มาจากจังหวัด อะไรเนี่ยมองไม่ชัดโอ้โหไม่